ค่ะ ราคา แปดแสน บาท
มาเลยค่ะแปดแสน
อย่าออโต้จ้า ราคานี้ แปดแสน บาท
หน้าร้านมั่นใจยกมือชูป้ายออนไลน์กด bid ราคาได้เลยค่ะ
bid ได้ bid เลย
ออนไลน์
ออนไลน์ขอบคุณค่ะเป็นราคาแล้วแปดแสนสองพันเป็นราคาซื้อต่อก็ได้ซื้อต่อได้แปดแสนสิบพันเป็นราคาแปดแสนสิบพันมาเลยค่ะแปดแสนสิบพันแปดแสนสิบพันนับเดือหกพันเป็นราคาแปดแสนหกพันแปดแสนหกพันนับเดือแปดแสนแปดพันออนไลน์แปดแสนแปดพันนับเดือแปดแสนแปดพันนับต่อแปดแสนหนึ่งบาทซื้อต่อกันนะแปดแสนหนึ่งแปดแสนหนึ่งพันนับเดือแปดแสนหนึ่งพันนับต่อแปดแสนหนึ่งหมื่นบาทที่สามศูนย์เจ็ดหกศูนย์มีมาเฉลยค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นบาทที่ออนไลน์นะมีมาเฉลยค่ะแปดหนึ่งสองเป็นราคาสู้ต่อรีบกดรีบยกเลยค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับเดือแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับต่อแปดหนึ่งสี่ค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันซื้อต่อกันเลยแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับเดือแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเปแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับเดือแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับต่อแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทที่สามศูนย์แปดหนึ่งแปดเป็นแล้วค่ะแปดหนึ่งแปดอีกสมัยไหมคะซื้อต่อกันเลยนะแปดหนึ่งแปดค่ะแปดแสนสองหมื่นบาทแปดแสนสองพันนับเดือแปดแสนสองพันนับต่อแปดแสนสองหมื่นบาทที่สามศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดแปดสองสองค่ะแปดแสนสองหมื่นสองพันนับเดือ
หนึ่ง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง หนึ่ง
แปดแสนสองหมื่นสองพันนับต่อแปดแสนสองหมื่นสองพันบาทที่สามศูนย์แปดหนึ่งสองมีมากกันเฉลยค่ะแปดแสนสองหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์นะคะ
นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข สามศูนย์แปดหนึ่งสอง สามศูนย์แปดหนึ่งสอง ได้ไป แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ